ถามกันเข้ามาเยอะเรื่องกรณีที่ผู้ที่มีหน้าที่เป็นอสมนะครับจะไปสามารถหาเสียงได้ไหมเป็นผู้สมัครแล้วจะหาเสียงได้ไหมจะทำอย่างไรนะครับได้ยินข่าวว่ามีหนังสือ ให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่หมายความว่าอย่างไรนะครับก็นำเรียนท่านว่า ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ลตศูนย์ศูนย์หนึ่งสามทับ หนึ่งหนึ่งสามห้าห้าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องขอความร่วมมือให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเนี่ยที่สมัครรับตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเป็นผู้ช่วยหาเสียงผู้สมัครรับเลือกตั้งงด ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งหนังสือนี้นะครับเรียนไปถึงท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับเหตุผลนะครับที่หนังสือฉบับนี้ไปถึง กระทรวงคือปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็คือนะครับโดยที่การปฏิบัติหน้าที่ของอสมซึ่งมีบทบาทหน้าที่สำคัญปฏิบัติการตามหน้าที่ดังกล่าวนั้นมีความใกล้ชิดกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งอาจส่งผลให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมได้ ดังนั้นเพื่อให้การจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตและเที่ยงธรรม จึงขอความร่วมมือแจ้งส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ได้ขอให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม ผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเป็นผู้ช่วยหาเสียงผู้สมัครรับเลือกตั้งได้งดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าการเลือกตั้งจะแล้วเสร็จนะครับความหมายก็คือว่าขอความร่วมมือนะครับให้ทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนี้แจ้งไปยัง หน่วยงานที่รับผิดชอบที่ดูแล อสมนั้นให้แจ้งอสมที่เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาอบต หรือนายกอบตและผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงนั้นขอให้งดการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าการเลือกตั้งจะแล้วเสร็จนี่คือการขอความร่วมมือเหตุผลหลักๆก็คือเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนั่นเองนะครับดังนั้นสิ่งที่ท่านถามมาว่าแล้วสามารถไปหาเสียงได้ไหมอ่าก็ยังหาเสียงได้ครับคนที่เป็นอสมแล้วเป็นผู้สมัครหรือคนที่เป็นอสมแล้วเขาแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยหาเสียงก็สามารถไปหาเสียงได้เพียงแต่ว่าขอความร่วมมือให้ท่านนั้นงดการปฏิบัติหน้าที่การทำหน้าที่เป็นอสมชั่วคราวจนกว่าการเลือกตั้งจะแล้วเสร็จอันนี้คือความหมายของหนังสือฉบับนี้ซึ่งรายละ